นนท์ธนนท์งานเข้า ถูกวิจารณ์ยับ ล้อเลียนคนตาบอด เจ้าตัวออกมาขอโทษแล้ว กลายเป็นเรื่องดราม่าไปเลยนะคะ หลังจากที่คลิปของนักร้องหนุ่มเสียงดี นนท์ธนนท์ได้ถูกปล่อยออกมา โดยคลิปนั้น นนท์ได้สะพายวิทยุ พร้อมกับท่าเดินที่เกาะคน คล้ายกับกำลังเลียนแบบคนพิการทางสายตา ที่เดินร้องเพลงตามถนน คลิปดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก โดยบอกว่าดูไม่เหมาะสม เป็นการล้อเลียนผู้พิการทางสายตา จากเสียงติติงดังกล่าว นนท์ธนนท์ไม่ปล่อยผ่าน ได้โพสต์ข้อความขอโทษ ผ่านทาง Twitter แอท ธนนท์ เก้าหนึ่งหก โดยมีใจความระบุว่า ตนเองยอมรับผิด พร้อมกับบอกว่า ต่อให้ไม่เจตนา แต่การกระทำก็ผิดจริงๆ น้อมรับและจะปรับปรุงแก้ไขต่อไป เรื่องการเล่นที่เกินขอบเขตของนนท์ อันนี้นนท์ผิดเองครับ ต่อให้ไม่มีเจตนา แต่การกระทำคือไม่ถูกต้องครับ ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ช่วยเตือนกันครับ และต้องขอโทษทุกๆคนและทุกๆฝ่ายเลยครับ จะปรับปรุงแก้ไขต่อไปครับ ยังไงก็ช่วยกันบอกช่วยกันเตือนได้เรื่อยๆเลยครับ นนท์ขอบคุณครับ บางทีพอภาพมันกว้าง มองมาจากคนเดียวมันไม่พอจริงๆครับ ค่อยๆบอกกันด้วยเหตุผลแบบที่ทุกคนบอกผม แบบนี้ดีครับ ส่วนตัวไม่เคยมีเจตนาไม่ดีอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่ปิดกั้นและยินดีแก้ไขเลยครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ หลังจากที่นนท์ได้โพสต์ขอโทษ และชี้แจงในกรณีดังกล่าว แฟนคลับเข้ามาปลอบใจ และส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเหมือนเคย โซเชียลมีอะไรขอชื่นชมในความกล้า และยอมรับผิดของน้องนนท์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ